โรงเรียนบ้านห้วยยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 บ้านห้วยยางคำ ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 108 คน เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก และมีผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นางสุภาพรมั่นคง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน วิธีการบริหารจัดการ ชุมชนบ้านห้วยยาง มีค่ายมวยอยุทธชัย เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนมานานนับ 10 ปี ทำให้คนในชุมชนมีความต้องการที่จะนำมวยไทยมาจัดทำเป็นหลักสูตรมวยไทยในสถานศึกษา โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายคือ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซาง ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนด้านงบประมาณ ซึ่งเป็นการบริหารจัดการภายใต้มวยไทยโมเดล โดยประสานงานกับภาคีเครือข่าย สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมมวยไทย และการจ้างครูพิเศษมวยไทย ซึ่งกลยุทธ์ที่ทำให้มวยไทยโมเดลประสบความสำเร็จคือ ภาวะผู้นำของผู้บริหารและภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุน ส่งผลให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมมวยไทยในสถานศึกษาเช่น กิจกรรมแอโรบิกมวยไทยหน้าเสาธงทุกเช้าวันพุธ และโครงการส่งเสริมศิลปะมวยไทยในสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศด้านมวยไทย โดยมีกิจกรรมมวยไทยคือ การแสดงคีตะมวยไทย การแสดงคีตศิลป์มวยไทย ต่อยอดถึงการมีรายได้และสร้างอาชีพระหว่างเรียน รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนที่สนใจ เข้าร่วมฝึกซ้อม พัฒนาตนให้ก้าวสู่อาชีพนักมวย สนองนโยบายของสพฐ.ในเรื่อง Learn to Earn ผลจากการนำวิธีการบริหารจัดการมาใช้ 1. ผลที่เกิดกับตัวผู้เรียน ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้คะแนน RT NT และ O-NET สูงขึ้น จากการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเองเช่น ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีซ้อน รางวัลนักเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ด้านคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2565 และด้านภาษาไทยปีการศึกษา 2566 เต็ม 100 คะแนน นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ยังมีผลคะแนน NT เฉลี่ยร้อยละทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน พัฒนาสู่อาชีพในอนาคตได้ 2. ผลที่เกิดกับครู ครูเกิดการเรียนรู้ร่วมกันจากการ PLC ระหว่างครูผู้สอน ทำให้ครูสามารถพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ มีความภาคภูมิใจในผลสำเร็จ จากการจัดกิจกรรมที่ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารและสถานศึกษา กิจกรรมมวยไทยได้รับการยอมรับและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านห้วยยาง ทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัดและระดับชาติอาทิเช่น ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสมศ. ทั้งในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาขนาดกลาง ที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รางวัล Best of the Best โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง สถานศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา 2566 รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ด้านภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ และได้อันดับที่ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ปีการศึกษา 2565 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันคีตะมวยไทย และการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 จากรางวัลดังกล่าวทำให้มวยไทยกลายเป็นจุดเด่นของโรงเรียนบ้านห้วยยาง ส่งผลให้หน่วยงานภายนอกและสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน 4. ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เป็นวิทยากร เป็นผู้ให้ความรู้ และให้ความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีต่อผู้เรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการบริหารจัดการของโรงเรียน จากการใช้วิธีการบริหารจัดการหลักสูตรมวยไทย เป็นหลักสูตรสถานศึกษาในรายวิชาเพิ่มเติม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปในทิศทางที่ดี มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ ขอขอบพระคุณค่ะ